ขึ้นไอ้ใช่ไหมขึ้นไอ้ใช่ไหม
ก็ไอ้นี่สิทำไมที่นี่ไอ้ไม่ได้
ฮะ อ๋อนี่รักลูกจนลืมหูลืมตาไม่ขึ้นใช่ไหมฮะ
ใต้ถุนบ้านกูเลยนะ
ก็ลูกนี่ฮะเบ่งออกมาเจ็บจะตายฮะจะไม่ให้รักไม่ให้รักหมาอีไหน
โอ้โห เอาขึ้นหัวของไม่ขึ้นคนละคนละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แม่เว้ยแม่นี่
ใจเย็นค่ะใจเย็น
เขาผิด
ฮะ
เฮ้ย เนี่ย อ๋อนี่เรียกไอ้ใช่ไหม ได้ต้องการอย่างนี้ใช่ไหมล่ะก็ได้วะมึงจะเอาไอ้กูไว้ อียา
ว้าย โอ้ถ้าหยาบคาย
ตบ ตบ
อ่ะอ่ะ
แม่
ไม่ต้องห้ามลูก
กูว่าท่านี้ประจำต้องเตะไม่ลง
นี่รู้ไหมว่านาตยาเขานามสกุลอะไร
เอากูเลย
นาตยาโคกสมบูรณ์
แม่ไปรู้ได้ยังไงเนี่ยฮะ
กล้า
คนไทยแท้ๆเนี่ย
ฮะ
แหม
เหรอ
ไม่ใช่โคกสันเทียกันแล้วไป
ไม่ใช่ไม่ใช่โคกสมบูรณ์
เพราะฉะนั้น ในเมื่อมีกันคนละลูกแล้วก็ไม่จำเป็น แกบวชลูกแกก็แล้วกัน
องแดง
ฮะ
ฉันจะบวชลูกฉัน
อ๋อ
บนบ้านบวชไม่ได้ก็ไม่จำเป็นเดี๋ยวบวชแม่นักชานเนี่ยแหละ
อ๋อ เอาโอ้โห พูดไม่เพราะหยาบคายหยาบคายที่ตบปากแตก
ตบตบใครตบใคร
อุ้ย
ตบใครไอ้นี่มีเข็ด
บอกแล้วอย่ามีผัวนะอย่ามี
ไม่กล้าไม่กล้า แหม
หลบทำมันเรื่องจริงมึง
ลองท่าแบงค์ไม่มาโดนตบแน่จริง
อันนั้นอันนั้นทำไม ฮะทำไม
ๆนี่ อียา
ทำไมไอ้ทอน
จะบวชลูกใช่ไหม
เออ
ก็ได้นี่บวชแต่ทุนนะนี่เด็กๆเดี๋ยวโต๊ะจีน
โอ้โหป๋าป๋า
นี่ จัดเต็มที่เลยงานคนรวยคนรวยนี่
โอ้โห
เดี๋ยวหาหมอขวัญนี่เลย
ใครคะ
ไวยพจน์ทศพลเลย
โอ้โห